ไม่ต้องห่วง แม่อ้อยรักเพื่อนฟินแลนด์แน่นอน ระดับนี้แล้วไม่ต้องห่วง ตั้งแต่เป็นหมู่กันมานี่ แม่เราบอกเคยหายเคยว่าได้พี่น้อง ขัดส่งเสริมกันเราก็ยินดีสินะ ส่งเสริมกันสิหาเงินช่วยกันสิสินะ แห่งได้เงินแห่งดี แต่บ่ได้เงินกันมันส่งเสริมด้านอื่นด้านทำงานทำการนี่สินะ อุ้ยพี่น้องใครเขาถึงผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เป็ดที่หยังนี่ใครสามารถแจไปหยังเจ้าอย่ามาย่างมันนั่นถั่ว
งานนี้เสิร์ฟความฟินกันไม่แผ่วเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวนะคะสุดฟินของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบสรักวนีคำสิงห์คู่เพื่อนสนิทสุดซี้ค่ะที่ตอนนี้นะคะกำลังเป็นกระแสมาแรงเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ทำเอาคนในวงการบันเทิงนะคะรวมถึง FC แฟนคลับหลายต่อหลายคนต่างก็ลงเรือจิ้นคู่เพื่อนสนิทสุดซี้คู่นี้กันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้มีการเสิร์ฟโมเมนต์ค่ะขณะที่เจ้าตัวนะคะไปรับประทานอาหารกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์ที่ตึกใบหยกนั่นเองค่ะซึ่งก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะอย่างทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยกำลังแกะกุ้งให้กับสาวเบสคำสิงห์อีกด้วยโอ้โหงานนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าทำเอา FC แฟนคลับถึงขั้นฟินกันไม่หยุดเลยทีเดียวละค่ะแต่ว่าใดๆนะคะล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะพูดคุยกับ FC แฟนคลับนะคะโดยในบางช่วงบางตอนนี้นะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการพูดถึงคุณแม่อ้อยค่ะแม่ของสาวเบสคำสิงห์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะแม่อ้อยเนี่ยรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่นอนโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
ไม่ต้องห่วง แม่อ้อยรักเพื่อนฟินแลนด์แน่นอน ระดับนี้แล้วไม่ต้องห่วง ตั้งแต่เป็นหมู่กันมานี่ แม่เราบอกเคยหายเคยว่าได้พี่น้อง ขัดส่งเสริมกันเราก็ยินดีสินะ ส่งเสริมกันสิหาเงินช่วยกันสิสินะ แห่งได้เงินแห่งดี แต่บ่ได้เงินกันมันส่งเสริมด้านอื่นด้านทำงานทำการนี่สินะ อุ้ยพี่น้องใครเขาถึงผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เป็ดที่หยังนี่ใครสามารถแจไปหยังเจ้าอย่ามาย่างมันนั่นถั่ว บอกว่ามันหลอนๆขึ้นในประกอบเลยเปีย หัวแบบผู้เฒ่าไปเลย เป็นอย่างผู้เฒ่าผู้แก่คือรักเมตตาข่อยข่อยเขาหาผู้ใหญ่เป็นที่หยังนี่เจ้าจะมาย่านเดี๋ยวมาอันนั้นอันนี้ เฮ้ย
และหลังจากที่คลิปดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยก็มีชาวเน็ตหลายต่อหลายคนเลยค่ะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันนะคะบางก็บอกค่ะว่าคนเก่งส่งเสริมกันขนาดนี้เนี่ยไม่ปลื้มได้ไงค่ะบางก็บอกนะคะว่าชัวร์ชัวร์โอ้โหคุณผู้ชมเรียกได้ว่าทำเอา FC แฟนคลับนะคะถึงกับลงเรือจิ้นกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับคู่เพื่อนซีอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบสรักวนีคำสิงห์นั่นเองนะคะซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ